สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทุเรียนลูกใหญ่ๆนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ลูกนี้ครับ อันนี้คือป้ายราคาเขา ร้านนี้นะครับขายอยู่ที่หน้าตลาดองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยานะครับ บางคนถามว่าทำไมต้องมาที่นี่ เพราะว่า 1. ราคาถูก นี่คือทุเรียนหมอนทองนะครับ กิโลละ 120 บาทเท่านั้นเอง และในราคา 120 บาทเนี่ย คุณจะได้ทุเรียนเนื้อสวย พูเต็ม และก็เขารับประกันเนื้อทุกลูกครับ และที่นี่เขาบอกว่าเป็นทุเรียนเนื้อหนึ่งก็คือทุเรียนเนื้อที่ดีที่สุดที่เขาขายกันแหละครับ ซึ่งปกติทุเรียนแบบนี้คุณหาซื้อไม่ได้นะครับในราคา 120 บาท วันนี้ก็เลยต้องจัดสักหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็อยากกินด้วยว่าทุเรียนเนื้อหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เวลาไปซื้อทุเรียนนะครับ ผมก็ชอบให้แม่ค้าเลือกให้เลย เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เลือกทุเรียนไม่ค่อยเป็น แม่ค้าเขาหยิบลูกนี้มาให้เลยครับเขาบอกว่าเนี่ยรับรองลูกนี้ the best นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ชั่งก่อนลูกนี้ 4 โลครึ่งนะครับ ราคา 540 บาท ดูจากภายนอกแล้วลูกใหญ่อยู่นะแต่เดี๋ยวต้องมาดูเนื้อกันนะครับว่าเป็นยังไง ลูกนี้มีตำหนิอยู่1พูครับเขาบอกว่าเป็นหนอนทุเรียนเขาก็เลยจะเปลี่ยนให้ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่อยากให้จับตาดูการปอกทุเรียน ทุกคนดูพร้อมๆกันครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เขาลืมใส่ถุงมือหรือเปล่า นี่อย่าบอกนะว่าจะปอกทุเรียนด้วยมือเปล่าเนี่ย นี่ทุเรียนนะครับ ปอกเป็นปอกขนุนเลย ถุงมือไม่ต้องกันแล้วนะครับ มือกับมีดล้วนๆ มาดูกันนะครับ ระหว่างทุเรียนกับมือแม่ค้าเนี่ย อะไรมันจะแข็งกว่ากันนะครับ มาดูที่ทุเรียนกันดีกว่าครับ โอ้โห พูใหญ่มากๆนะครับ เนื้อสวยด้วย แล้วไม่ใช่ว่าจะใหญ่แค่พูเดียวนะครับ ลูกนี้ไม่ยอมกัน ใหญ่ทุกพู พูที่ 2 ก็ใหญ่ พูที่ 3 ก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็ผมชอบวิธีแพ็คทุเรียนของเขานะครับ เขาจะเอาเปลือกทุเรียนใส่มาด้วย แต่ลูกนี้พูมันใหญ่เกินกล่องนะครับ ดูพูนี้จะหล่นแล้วครับ จะหล่นแล้ว แล้วนี่คือพูที่เปลี่ยนนะครับ เขาก็จะเอาลูกใหม่ให้เลย ส่วนที่มันแหว่งๆเนี่ยเขาก็จะขายเป็นขีด สรุปแล้วลูกนี้ต้องแยกเป็น 2 แพ็คครับ ในราคา 540 บาท เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าว่าทุเรียนเนื้อหนึ่งรสชาติเป็นยังไง ก่อนกินต้องเปิด Google ดูก่อนนะครับว่าทุเรียนเนื้อหนึ่งคืออะไรนะฮะ อากูบอกว่าเป็นทุเรียนที่ตัดตอนแก่จัดประมาณ 95% หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือทุเรียนที่เกือบจะสุกคาต้นแล้วล่ะครับ รสชาติจะละมุนล้ำลึกมากกว่าทุเรียนที่ทำให้สุกด้วยน้ำยานะครับ มาชิมกันเลยดีกว่า ผ่าออกมาแล้วครับ เนื้อเยอะเม็ดน้อยมาก และเนื้อ firm ดีมากไม่เละเลยนะครับ และดูอันนี้เม็ดทุเรียนนะครับ นี่เม็ดทุเรียนหรือเม็ดอะไรครับเนี่ย พูใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าหน้าคนอีกนะครับ และให้ดูเนื้อไก่ฉีก เนื้อไก่ฉีกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นๆ ฉีกได้เหมือนเนื้อไก่ต้มนะครับ กินแล้วไม่แข็ง ไม่เละติดมือด้วย ส่วนรสชาติต้องบอกว่า perfect ครับ เป็นทุเรียนที่กลิ่นไม่แรง ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม มีเส้นใยอ่อนๆนะครับ มีความมันมาก่อนและตามด้วยความหวาน อร่อยมากนะครับสำหรับคนที่ชอบเนื้อแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบทุเรียนแบบงอมๆ ทุเรียนหวานๆ อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่สำหรับผม ราคานี้คุณภาพขนาดนี้ถือว่าคุ้มครับในราคา 540 บาทเนี่ยดูถูกไปเลยฮะไปซื้อที่อื่นก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ราคานี้หรือเปล่านะครับไปกันได้ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยาครับเป็นตลาดเย็นนะครับแต่ช่วงกลางวันเขาก็จะขายอยู่หน้าบิ๊กซีอยุธยาครับสังเกตทุเรียนลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ